คือด้วยความที่รุ่นใหม่ออกมาเร็วราคาก็อย่างที่เห็นนะครับนี่ขนาดรุ่นนี้เปิดตัวมาปี 58รถ 7-8 ปีเนี่ยราคาหายไปเกือบครึ่งหนึ่ง นะครับราคาหายไปเกือบครึ่งหนึ่งฉะนั้นแล้ว รถมือสองที่ผมนำมา รีวิวขายหรือว่า present ขายให้กับ FC เนี่ยอย่างแรกคือท่านสบายใจได้ท่านซื้อรถมือสองกับผมนี่ไม่ต้องวัดดวง รถมีปัญหาไม่เอามาขาย เพราะว่า ท่านซื้อรถกับคนซื้อรถนะสำหรับคนที่อยากจะได้ Fortuner เป็นรถในฝันเป็นรถครอบครัวเป็นรถอเนกประสงค์เป็นรถสายลุย เป็นได้เท่าที่ Fortuner คันหนึ่งจะเป็นได้ <laughs> เพราะว่าด้วยความที่1เครื่องยนต์แรง 2008 ดีเซลเทอร์โบ 177 แรงม้านี่แรงมากต้องบอกว่าแรงมากเครื่องเดิมๆเนี่ยนะฮะวิ่ง 107 108 นี่สบายๆเลย นะครับไม่มีกล่องตัด สวัสดีครับผู้ชมครับอยู่กับส.ศักดาที่เดียวที่เดิมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีเหมือนเดิมวันนี้นะครับต้องบอกว่าได้ Fortuner 2.8 Sigma 4 สวยๆแจ่มๆสีโดดเด่นนะครับเห็นบอกว่าที่ส.ศักดาทำไมมารีวิวตากแดดจริงๆแล้วต้องการโชว์สีนี่แหละเพราะว่าเขาเป็นสีน้ำตาลดำนะครับบางบ้างก็ว่าสี เม็ดมะขามบ้างก็ว่าสีเปลือกมังคุดก็ว่ากันไปแต่ผมสีเรียกว่าสีน้ำตาลดำก็แล้วกันเพราะว่าถ้าจอดกลางแดดก็จะเป็นสีโทน น้ำตาล ดำแบบนี้จอดในร่มก็จะเป็นสีดำนะครับแล้วแต่ว่าคนชอบแบบไหนแต่วันนี้เป็นรถที่พี่ชายเอามาฝากขายนะครับท่านเอามาฝากขายฉะนั้นแล้วก็ ดูแลเป็นรถสวยรถเดิมราคาไม่แรงอย่างแน่นอนวันนี้ 2.8 Sigma 4 ปี 58 หรือว่าปี 2015 โฉมใหม่ตัวแรกก็ว่าอย่างนั้นนะครับโฉมใหม่ตัวแรกที่เป็นเครื่อง GD 2008 ราคา 859,000 บาทเท่านั้นนะครับ 859,000 บาทและผมบอกแล้วว่าเป็นรถบ้านรถพี่ผมมาฝาก ไม่มีแวตนะครับซื้อสดจบราคานี้เล่มพร้อมซื้อสดจบราคานี้เล่มพร้อม ก่อนอื่นเหนือสิ่งอื่นใดรถมือ2จะถูกคุ้มดีขนาดไหนต้อง confirm สภาพให้กับ FC ก่อนนะครับต้อง confirm สภาพให้กับ FC ก่อนคันนี้เป็นรถ part เดิมนะหมายถึงว่าตัว part เดิม แต่ไป ทำช่วงล่างมาให้ นะครับด้วยสไตล์ที่แบบว่าโตโยต้าเองก็โดน complain คันนี้จัด Profender มาให้เรียบร้อยเดี๋ยวผมพาไปชมนะครับนะอาจจะไม่ใช่ตัว sub tank นะเป็นตัวเริ่มต้นของ Profender ก็ขับนิ่มขับดีกว่าเดิมก่อนอื่นมาดูสภาพกันก่อน นะครับตัวนี้เป็น ตัวแรกนะครับตัวแรกเลยก็คือ 1 GD FTV 2755 cc 177 แรงม้า 6 speed ตอนนั้นนะครับนะนี่คือตัวที่เปิดตัวมาจากตัว KD มาเป็น GD สภาพอย่างที่เห็นนะครับ body โครงสร้างเดิมกิ๊บกิ๊บนะครับเดิมกิ๊บกิ๊บเดี๋ยว FC บอกว่าเวลารีวิวต้องขอฟังเสียงสตาร์ทรถด้วยนะครับเสียงสตาร์ทรถด้วยนะเพราะว่าเห็นคอมเมนต์มาหลายคลิปแล้วบอกว่า รีวิวแบบไม่มีเสียงสตาร์ทรถเลยรถเป็นยังไงสภาพ เครื่องยนต์ดังเงียบดีไหมก็จัดให้ตามที่ขอมานะครับนี่ สตาร์ทเครื่องยนต์นิ่มๆได้ออปชั่นเต็มตัวท็อปว่างั้นเถอะนะครับนะเครื่องยนต์นิ่มๆ ไม่มีควัน นะครับนี่วิ่งมาร้อนๆเลยนะฮะนี่นะครับไปลองขับมาเมื่อกี้ นี่คือโครงสร้างด้านหน้า นะครับรับประกันสวยเดิมนะครับรับประกันสวยเดิมก็แน่นอนรถทุกคันที่ผมมารีวิวก็ต้องสวยเดิมอยู่แล้วนะครับไม่งั้นเสียช่องเรา นะครับต้องสวยเดิม ก็ตีซะว่า ตอนที่เปิดตัวมาเราจะผิดน่าจะ1.6 ล้านกว่า ตีว่าตอนนี้เหลือประมาณครึ่งหนึ่ง นะครับเหลือประมาณครึ่งหนึ่งประหยัดไปเกือบครึ่งนะครับ 859,000 บาทซื้อสดได้ซื้อผ่อนดีมีรถเทิร์นก็แจ่มนะครับก็ตัวนี้ ไปใส่มิชลินมานะครับ2 5 60 18ถ้าเป็นติดลบก็จะเป็นดันลอปนะครับแต่ว่าด้วยความที่คันนี้ไม่ประมาณ110,000 กิโลก็เลยเป็นยางรอบที่2แล้วนะครับก็เลยเป็นยางรอบที่2ไปแล้ว และก็เป็นรุ่นหนึ่งรุ่นเดียวที่ภายในเป็น สีน้ำตาลทอง นะครับเหมือนกับรถหรูรถ luxury เป็นรุ่นเดียวคือ 2.8 Sigma 4 ที่ได้ แบบนี้นะครับเป็นรุ่นเดียว เป็นรุ่นย่อยรุ่นเดียวที่ได้ตัวนี้นะครับเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับเป็นเบาะปรับไฟฟ้าเบาะหนังแท้ปรับไฟฟ้าก็แน่นอน ในเมื่อเป็นตัวท็อปก็จะต้องมาพร้อมกับฟังก์ชันออปชันที่ครบครันนะครับเป็น smart key push start นะครับเป็น paddle shift นะครับเกียร์มือนะ6 speed นะครับ cruise control มีให้นะครับล็อกความเร็วมีให้ เกียร์อัตโนมัติ6 speed นะครับพร้อม sequential นะครับ6 speed แอร์ดิจิตอลจอกล้องถอยเนวง navi พร้อมเสร็จสรรพ นี่ คือผมมองว่าด้วยความที่นะครับด้วยความที่ ขนาด Fortuner เนี่ยเป็นรถตลาดอยู่แล้วนะ แต่ด้วยความที่ออกรุ่นย่อยออกปรับเปลี่ยนโฉมบ่อยก็ทำให้ราคาเหมือนที่เรารู้กัน นะครับจากปกติรถโตโยต้าเป็นราคาที่แข็งแรงมากๆเลยนะที่ไม่ค่อยลงแต่ต้องบอกว่า เมื่อรุ่นใหม่ไล่รุ่นออกมาแน่นอนนะครับ ก็ต้องราคาก็ไปตาม step นะครับไมล์อยู่ 115,000 กิโลนะครับก็เป็น Sigma 4 เหมือนที่ผมบอกไปรุ่นใหม่ก็จะเป็นแบบพาร์ทไทม์นะครับเป็นแบบพาร์ทไทม์ นะครับขับ2ขับ4 4 low 4 high แล้วก็ DAC VSC มีครบ ครับเนี่ย คือด้วยความที่รุ่นใหม่ออกมาเร็วราคาก็อย่างที่เห็นนะครับนี่ขนาดรุ่นนี้เปิดตัวมาปี 58รถ 7-8 ปีเนี่ยราคาหายไปเกือบครึ่งหนึ่ง นะครับราคาหายไปเกือบครึ่งหนึ่งฉะนั้นแล้ว รถมือ2ที่ผมนำมา รีวิวขายหรือว่า present ขายให้กับ FC เนี่ยอย่างแรกคือท่านสบายใจได้ท่านซื้อรถมือสองกับผมนี่ไม่ต้องวัดดวง รถมีปัญหาไม่เอามาขาย เพราะว่า ท่านซื้อรถกับคนซื้อรถ นะครับบางคนก็เป็นลูกค้าผมจะทราบดีอยู่แล้วซื้อรถกับคนซื้อรถหมายความว่ารถทุกคันที่ผมนำมารีวิวนำมาโฆษณามา present จุดขายนะครับจุดดีจุดด้อยก็ว่ากันไปผมเป็นคนที่ จัดซื้อเข้ามา แล้วก็มารีวิวขายนะครับเขาเรียกว่าซื้อรถกับคนซื้อรถ ไม่ได้ซื้อรถกับคนขายรถนะครับนี่เป็นไงนะครับประมาณนี้เป็นต้นนะครับ Power Outlet มีให้นะครับไฟ AC 220 โวลต์นะครับมีครบ เนี่ยภายในก็จะเป็นเอกลักษณ์ บางคนชอบบางคนไม่ชอบก็ว่าไปแต่ผมว่าภายในคันนี้ตัดกับสีรถพอดิบพอดี ด้วยความที่รถเป็นสีน้ำตาลเข้มน้ำตาลดำตัดกับสีน้ำตาลทอง สวยงามนะครับประตูท้ายเปิดด้วยระบบไฟฟ้านะครับเปิดด้วยระบบไฟฟ้านะ ก็นี่เป็น ออปชั่น แรกสุดที่ได้ใน Fortuner โฉมนี้ เพราะโฉมก่อนจะ TRD จะแพงขนาดไหนจะล้าน4ล้าน5ก็ไม่มีประตูไฟฟ้าให้ตัวนี้มีประตูไฟฟ้านะครับรุ่นหลังมาก็จะมีแบบ kick sensor นี่นะครับใส่ Profender มานะครับ ขับดีกว่าเดิมขับนิ่มกว่าเดิม นะทรงตัวดีวิ่งดีนะครับได้สนใจมาลองขับได้นะครับก็มีพรม กระดุมเข้ารูปให้ทั้งคันนะครับมีพรมกระดุมเข้ารูปให้ทั้งคันหน้าหลังสวยเดิมกิ๊บกิ๊บนะครับภายในสะอาดสะอ้าน ดูแลรักษาดี 859,000 บาทเท่านั้นใครที่เห็นอยากจะได้อยากจะโดนรถสภาพที่เป็นรถบ้านนะครับซื้อสดไม่มีแวตมาเกี่ยวข้องซื้อผ่อนก็จัดเต็มได้นะครับมีรถมาเทิร์นก็เยี่ยมไปเลย นะสำหรับคนที่อยากจะได้ Fortuner เป็นรถในฝันเป็นรถครอบครัวเป็นรถอเนกประสงค์เป็นรถสายลุยเป็นได้เท่าที่ Fortuner คันหนึ่งจะเป็นได้ <laughs> เพราะว่าด้วยความที่1เครื่องยนต์แรง 2008 ดีเซลเทอร์โบ177แรงม้านี่แรงมากต้องบอกว่าแรงมากเครื่องเดิมๆเนี่ยนะฮะวิ่ง107 108นี่สบายๆเลย นะครับไม่มีกล่องตัด แล้วก็ฟังก์ชันออปชันที่ให้ครบมาสามารถได้ไปแต่งเพิ่มเติมอัปเกรดเพิ่มได้นะครับมีขับเคลื่อน4ล้อให้อยู่แล้วนะครับตัวนี้ ก็ครบๆจบๆในคันนี้ ทั้งในเรื่องของสภาพรถที่สวยกิ๊บราคาที่เข้าถึงจับต้องได้ นะครับช่วงล่างที่เซ็ตมาให้ ก็น่าจะถูกใจ FC Fortuner หลายๆท่านนะครับวันนี้สองสัปดาห์ก็ฝากไว้ด้วยนะสำหรับ Fortuner 2.8 Sigma 4 ปี 58 859,000 บาทเท่านั้นสายตรงสายด่วนเลยนะครับโทรหาสองสัปดาห์ที่ 0840369999 นะครับ 0840369999 นะครับขอบคุณนะครับ 227,000 Subscribe นะครับเชื่อว่าปีนี้ต้องมี 250,000 ต้องเห็นนะครับขอบคุณ FC ทุกช่องทางในเรื่องของ Facebook ด้วย YouTube ด้วยก็ว่ากันไปนะครับวันนี้ก็ฝากอีกหนึ่งคันคุณภาพจากค่ายมงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับติดตามกด Subscribe กดคอมเมนต์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยสำหรับคลิปนี้กับ Fortuner คันนี้สวัสดีครับ